บัดนี้ก็สิไปไสต่อ
ไปเฮือนแม่หมอนเด้อพี่น้อง
โอ้ ห่อหน้าห่อตาคักแท้
ห่อได้ มันฮ้อน มันแดด บ่ห่อบ่ได้ หน้าสิดำ ทาครีมอันนั้นแล้วบ่อยากให้หน้าถืกแดด เฮาต้องห่อแบบนี้ สิไปเอาใบมะขี้หูด ไปหาแม่เฒ่าหมอน แล้วก็พาน้องคิงไปเอาเสื้อ FC
เพิ่นฝากเอามาให้
เพิ่นฝากมานำแม่หมอนแล้วลืมเอา นั่นน่ะเนาะ
แม่น
ไป
ไปค่ะพี่น้อง ไปจ้ะพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้อากาศร้อนแฮง ฝากเฮือนไว้ค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ขึ้นรถปะนี่ บึนบึนบึน ขี่เลยอีกจักหน่อยก็ฮอดเฮือนแล้ว ไข่ดาว ไข่ดาว นี่ เอามาหาบอีกแล้ว
เอ้ย ไข่ดาว ไข่ดาวตุ้ยแท้เด้ งามแท้บัดนี้
กินหลาย
กินเอา กินเอา
เจ้างามแท้นี่ โอ้ย จื่ออยู่บ่ห่อหน้านี่กะ
กินเอา ฮะ กินเอา
ห่อหน้านี่กะจื่ออยู่บ่ เออ
มันค่อยมา
เออ ตุ้ยงาม
ใจยังให้อุ้มบ่ทันยืดใส่จนฮอดเถิงฮอดพี่ ยืดใส่เอามือจนเถิงฮอดเอิกฮอดนมก่อนสิ มือมา
เอ้ย ตุ้ยตุ้ยเพิ่น
เหี่ยวแตกเหี่ยวแตนนะ ดีใจนะ
ระวังเหี่ยวใส่เจ้าเด้อ
นี่ได้พี่น้องเอ้ย คนงามนะมาอยู่พี่ อยู่นำอ้นนะก็บ่อยากเอาเมือเลยพี่น้อง มันเป็นขี้เหื้อน อยู่พี้ละคนงามนี่นะ ตุ้ยลุยอยู่โตบักใหญ่หนึ่ง
กินเอา กินเอา
มาอยู่ในห้องแถวยังโตน้อยๆหนึ่ง
มันใหญ่จังเลย
โอ้ ซ้ำเก่า เนี่ยบักใหญ่หนึ่ง
หยอก
กินบ่อิ่ม อันนี้มันกินอิ่ม
มันผู้เดียวมันกินเลย บ่ได้ห่วงดอก แม่ทามอนอยู่เลยพี่น้องเอ้ย บ่หิว
กินอิ่มตลอด
เฮ็ดเพียงนะ
นั่งโหลดคลิปอยู่แล้ว
นั่งโหลดคลิป
ใบมะกรูด มาขอใบมะกรูดแม่ก่อนพี่น้อง
เสื้อผ้าเจ้าน่ะเอาเมือได้เด้อ แต่ว่าชุดมึงนอนน่ะแม่ลืมมาให้เมื่อวานนี้ บ่ทันโหลดรถออกก่อน
ก็ไปซื้อน้ำส้มมากินเลยเนาะ
มะเขืออันนี้น้องคนนั่น
ส้มบ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาให้เหี่ยวแตกเหี่ยวแตนออก
ค่ะ เอ้ย งามขนาดตุ้ยลุย อยู่นี่แหละ ตุ้ยนี่ เอ้ย โอ้ย คนญาติกินอยู่นี่แหละลูกเอ้ย สบาย ให้อ้ายเพิ่นเอาใบมะขี้หูดให้
เพิ่นพื้นอย่างนั้นแหละฮะ เพิ่นพื้น เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นมาเด้
เบิ่งพี่น้อง จักดีใจหยังกะด้อกะเดี้ยเบิ่ง
ดีใจ
ดีใจแท้ๆ ฮะ ดีใจแท้ๆ โอ้ อยู่นี่แล้ว ตุ้ยอุ้ยลุยอยู่ งามแล้วอยู่นี่นะ <laughs> ไข่ดาวเอ้ย อยู่พุ้นกะตุ้ยคือกัน หากอันอ้นเลี้ยงนะมันอยากตายพี่น้อง เลี้ยงหมาบ่จับ เอาหมาตัวใดมาเลี้ยงกะเรื่องหิวนะบ่หิว แต่ว่าขนหลุด ขนหลุด หลุด หลุด หลุดไปแล้วก็จ่อยลง จ่อยลง แล้วก็ตาย โอ้ อีตนมัน แม่มอนหาเลี้ยงหมาแผ่ ก็เลยเอามาอยู่พี้
เอาง่าเดียวพอเนาะ
<laughs>
ง่าเดียวพอเนาะ
เออ เออ ง่าเดียว เดี๋ยว เอามาพี้ เด็ดอยู่เตียงพี้ ผู้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ไข่ดาวเอ้ย ข่อยแกะแล้วข่อยใส่กระปุกไว้แล้วมันอยู่ได้ดน ง่าเดียวก็พอละ
ย่างก่อน
<laughs> เก็บใบมะขี้หูดให้น้องเด้อพี่
เก็บใบมะขี้หูด
เอาไปแต่ตอนนั้นล่ะฮะกะเบิดพี่น้องเอ้ย มาเอาอีก มันสิดับแล้ว มายามใดเอาเป็นง่าเป็นง่า
มาแทนกระปุก
เออ นี่เด้ ซื้อน้ำส้มมาสู่กิน น้องลิลลี่
สวัสดีเด้อจ้า
เอาลงมาแม่
ลงมาแล้วแม่
นี่หมอนอยู่เทิง
ลงโฆษณาอยู่ เฮาก็รู้คลิปแล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้อง เพื่อนๆ พี่เด้อ
รถคลิปก็อยู่หัวกระได
อยู่นี่มันมีสัญญาณ นั่งอยู่เตียงมีสัญญาณ
อยู่เตียงนี่มีสัญญาณ
โหลดอยู่นี่
<laughs> ชายโทนข่อยเด้อพี่น้อง บ่ว่าแต่น้องบอกเลยพี่น้อง ฟ้าวไปตัดเลย <laughs> ช่วยกี่หูด ใส่ได้ย้อนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อายก็ได้ เดี๋ยวตกแลงก่อนไปเฮ็ดเฮือนครัวซอยผัวข่อยนี่เด้อ
เฮ็ดครัวไส
เฮือนครัวข่อยแหละ
เฮ็ดใหม่บ่
ข่อยเช็ดเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ เฮือนครัว
แล้วบอก
แม่หมอนลงมาเด้อพี่น้อง
ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าโพด
อันน่ะๆ
แดดแท้
น้องเมฆนะพ่อเพิ่นเอาเมือเล่นนำย่าเลยพี่น้อง ไปกับพ่อเฒ่าวัน ก็เลยพาน้องคิงมาเอาเสื้อ แล้วก็อ้ายเอาใบมะกรูดกับหัวสิงไคให้
เอาชุดนอนมาให้เพิ่นสามสี่ชุดนี่แหละ
นี่
นอนกับชุดนั้น
เออ เอา ขอบใจหลายๆ เรียบร้อย โอ้ย สิปิดออกมันเบิดก็บ่สิได้
บ่ หลายปิดมันยัง
นางลิลลี่เพิ่นไปเอาเสื้อเพิ่น
ได้เสื้อกัน โอ้ ได้เสื้อน่ะถูกใจขนาดเลย
เสื้อพี่ฝนได้
เพิ่นเอาให้
ขอบคุณพี่ฝนแน่
ขอบคุณพี่ฝนหลายๆ เด้อ ขอบคุณแม่เด้อ <laughs> คือได้ถูกใจ
ป้า ขนาดเลย และจะต้องเอิ้นป้า ป้าฝน
ป้าบ่
ขอบใจป้าฝน
กับซื้อเสื้อ ผ้าแพรพันคอแล้วให้
ซื้อ
ใช่ ผ้าแพรพันคอ
ถูกใจอันน้องลิลลี่
เจ้าคือสิบ่อยากอันนั้นดอกคันเนาะ ผ้าแพรพันคอ เอาก็อย่าดอก มันเจ้าบ่นั่นดอก บ่ได้เอามาหมดดอก
ยังอีกอยู่บ่
ยังบ่ได้เอามาหมด
ส่งขายาว
ข่อยถือลงพุงพั่ว ข่อยถือมาส่ำนี้
ถือมาเท่าน้อยเนาะ อันน้องคิงเมือเองยังว่าเอามาเบิดเนาะ มันอายุอาญะโพด
อายุอาญะมาเมื่อกี้นี่
ไปยามใดก็เครื่องหลายพี่น้องเอ้ย
ยาก ยากถือ
ขนาดว่าไปหลายคนก็เครื่องก็หลายอีกเด้
กระเป๋ากระเป๋าพายก็ยัง
บ่แม่นว่าไป นี่เอื้อยข่อยก็ออกมาแล้วพี่น้อง แม่น้องน้ำคิง
ซื้อน้ำส้มแฟนต้า
เออ ซื้อน้ำส้มนั่นมาฝาก
แฟนต้า
จิกอีหยังน่ะ เลือดออกในแก้ม
สิว
สิว
จิกสิวเพิ่น
ไข่ดาว
เพิ่นดีใจได้จืดในไข่ดาวนะ
มันไปโคมเบิดเบิดก่อน โอ้ย อีกระเทิน
บักนาวดกบ่
เก็บเอาบักนาวพี่น้อง
แก่อยู่บ่แหละ
บักนาวทำหมากพริกพร้อม เบิ่งต้นหมากพริกนี่
โอ้ย มาแล้วกันนะ โอ้โห เธอแว่มันก็จื้อวะ
หยอกหยอก
เพิ่นคิดฮอดข่อยเด้ เพิ่นคิดฮอดข่อย
นะ เมื่อคืนไปกูชนแข่งชนขาอยู่ กูนี่
ส่องหาหน่วยแก่ๆ
กินได้เฉย มันจืดมันพ่อกูหันมันไม่ได้มันขี้โค้งกูเป็นแนวอื่น มันจืดหันจักอีช่างจักน้ำลายจักเหนียวแตะคืนเนี่ย คนนี้
<laughs>
ข้าพเจ้าเห็นเด้ ไปหลักเลยป้า
ไข่เจียว ไข่เจียว
ได้แล้ว พอแล้วล่ะ
ตอนนั้นพ่อบ่
มา มา ตัดจนจันมันจะเอาไว้นะอีพี่เธอ
เมือก่อนเด้อบัดนี้
เมือเด้อแม่เด้อ
ห่อหน้าเมือก่อน
ห่อหน้าแล้ว มาคักๆ มันนี่
เมือแล้วได้ เฮ็ดคือโจรนี่นะเมือ
ใส่หมวกกันน็อก
ไปเด้อ ไป เมือสิเฮา
ไปหาได้ คนป่วยได้
ไปค่ะพี่น้อง เมือบัดนี้
ยังใส่หมวกกันน็อกยัง
ฮอดเฮือนแล้วค่ะพี่น้อง มาแล้วกะลิงน้ำคนน้อย เอ๊ะ น้องลุงก็พอดีเลาะโรงเรียนเลย
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อ เพียงแต่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า บ๊ายบาย
บาย